อันนี้เป็นมุมทำกับข้าวของเรา อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของเองค่ะ แต่ว่าอย่าเปิดเลยเนาะ ข้างในมันรกฮารา นี่คือห้องของ Nuania เองค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania เย้มาแล้วค่ะทุกคนกับการเปิด hometour บ้านหลังแรกของเนียนะคะที่เนียซื้อที่กรุงเทพนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะจะมาเอาให้ดูแล้วเพราะว่าเนียทำบ้านมาหลายวันแล้วกว่าจะเสร็จนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะจะมาชี้ทางโจรค่ะทุกคนพูดเล่นนะคะจะมาเปิดบ้านให้ดูนะคะ ว่าเออบ้านเนียเป็นยังไงบ้างนะคะตกแต่งเสร็จแล้วด้วยก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไป ลุยกัน เริ่มจากจุดแรกเลยภูมิใจนำเสนอว่าตรงนี้ถังขยะค่ะทุกคน เป็นถังขยะที่เนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยชอบนะคะเพราะว่าสีสวย <laughs> รู้สึกแบบ feel เมกาทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือแบบนกขี้ใส่บน ถังขยะชั้น แล้วก็มีต้นไม้นะคะ ซึ่งรู้ไหมว่าต้นไม้เอาทำอะไรเอามาบังสายยางค่ะทุกคนคือเนี่ยพยายามที่จะแบบทำให้หน้าบ้านอะเป็นสีดำถ้าเนี่ยจะหาซื้อแบบสายยางสีดำอะซึ่งสายยางสีดำไม่มีทุกคนหาไงก็หาไม่เจอเลยนะคะเผื่อใครหาเจอสามารถบอกเนี่ยได้นะนี่อยากได้แบบสายยางน้ำสีดำมากก็เลยเอาต้นไม้มาปิดนะคะทุกคนแต่ก็เป็นต้นไม้ปลอมนะคะเพราะเนี่ยเลี้ยงต้นไม้จริงไม่รอดค่ะก็เดี๋ยวมาหน้าบ้านกันหน้าบ้านก็คือแบบพยายามเน้นให้มันเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่ก็ไม่ให้สีดำมากนะคะก็เลยให้สีดำแค่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ติดม่านตรงนี้มันจะดูแบบเออสีดำนิดนึงอะไรอย่างนี้ คือเนี่ยอยากให้ทุกคนดู before ที่นี่มากๆเลยอะเพราะว่าเนี่ยซื้อบ้านมือสองมารีโนเวทใช่ไหมคะทุกคน ตอนแรกที่มาคือแบบไม่ได้แบบนี้นะ ตอนแรกก็จะดูแบบเป็นบ้านที่แบบธรรมดานิดนึง แต่ว่าอันนี้ก็คือดูเท่ขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าเนี่ยก็ แต่งเองนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะแปะ before ให้ดูนะคะ อันนี้เป็น after เนาะ นี่ก็คือบ้านของเนียนี่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน ก็เข้ามาก็จะมีตู้ใส่รองเท้า ซึ่งอันนี้คือเป็นรองเท้าเนี่ยหมดเลยนะคะ ที่บ้านคือเนี่ยอยู่กับแม่แล้วก็พี่ชายน้องชาย แม่ก็มาบ้างนะคะ แต่ว่าพี่ชายน้องชายก็แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ ตอนนี้คนที่ถ่ายให้ก็คือน้องชาย ซึ่งข้างนอกเนี่ยเห็นไหมตู้รองเท้าเนี่ยอันนี้คือของน้องชายเนี่ย แล้วก็เข้ามาก็จะวางกุญแจรถไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มีน้องหมาด้วยนะอันนี้เป็นพันธุ์ที่น้องชายชอบ อันนี้พันธุ์อะไรนะนิว
French.
French Bulldog นิวอยากได้นะคะก็อนาคตอาจจะเลี้ยง เข้ามาสิ่งแรกที่จะเจอเลยก็คือโซฟาค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวบอกว่าเนียซื้อโซฟาที่ใหญ่กว่าตัวบ้านเนี่ยมากๆเลย เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะเล็ก เนียซื้อโซฟาใหญ่มาก เพราะว่าเนี่ยคุยกับตัวเองว่า เวลาแบบเออเนี่ยไปปาร์ตี้มากับเพื่อนๆ ถ้าเกิดกลับมาแล้วแบบเมาหรือว่าไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบนอนบนโซฟานี้นะคะทุกคน เพราะว่าห้องเนียอยู่ชั้นสามก็เลยคุยกับตัวเองว่าเออถ้าเกิดตัวเองแบบเมาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นชั้นสามก็คือแบบไม่ไหวก็เลยแบบ ถ้าเกิดแล้วแบบกลับบ้านมาเมาก็จะนอนบนนี้นะคะ ก็เลยซื้อโซฟาที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ถามว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเมานอนบนนี้ไหมไม่ตอนนั้นเนี่ยแบบกลับบ้านมาแล้วแบบเมามากให้ทายว่านอนตรงไหน นอนตรงนี้ คือซื้อโซฟามาใหญ่เพื่ออะไรสุดท้ายแล้วคือบอกพอมาแล้วนอนตรงนี้คืองงตัวเองมากอันนี้เป็นโซนทีวีนะคะซึ่งทีวีเราแบบเล็กๆมุ้งมิ้งแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตจะซื้อทีวีใหญ่กว่านี้นะคะติดมากตอนนี้ติดเรื่องนี้มากใครดูบ้างบอกได้นะใครดูบ้างสามารถคอมเมนต์ได้ตอนนี้ติดเรื่องนี้มากชอบมากนี่รีวิวอันนี้อันนี้คือโล่ยูทูบของเราเย้ ดูภูมิใจตัวเองมากก็เลยแบบวางไว้ตรงนี้เลยหน้าบ้านเข้ามาเห็นเลยนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ตรงนี้เดี๋ยวมาดูโซนต่อไปกันก่อนนะก็คือโซนห้องน้ำนะคะทุกคนห้องน้ำข้างล่างก็น่ารักมากเป็นสีแบบขาวอะไรอย่างนี้เอาให้ดูนี่คือห้องน้ำด้านล่างนะคะเนี่ยไปดูตรงนู้นน่ารักไหมนี่เป็นดอกทิวลิปน่ารักมากแล้วก็เลยก็แบบแอบติดสติกเกอร์เล็กน้อยเป็นแบบโซนมุมนี้ของ Nuania แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าของกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้มาโซนต่อไปอันนี้คือโซนกินข้าวนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเอาไว้นั่งกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะเพราะเพื่อนๆชอบมานั่งแบบกินอาหารกันตรงนี้แล้วก็จะนั่งคุยกันตรงนี้นะคะอันนี้เป็นโซฟาเวลาแบบเพื่อนๆมากันหลายคนจะได้แบบนั่งตรงนี้แล้วก็นั่งโซฟาอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมแบบที่เนี่ยค่อนข้างจะนั่งบ่อยนะคะนั่งกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้หันกลับมามุมนี้นี่โซนนี้นะคะคือแท่นบูชาที่เนี่ยภูมิใจ อันนี้เป็นแท่นพระของเองนะคะทุกคนนี่พระพิฆเนศเอาให้ดูสวยมาก องค์นี้คือ proud to present มากแบบสวยมากๆนี่เอาอะไรให้ดูเราไม่จุดเทียนนะทุกคนอย่างเงี้ยเราใช้แบบนี้เอา ทาดาเดี๋ยวใช้รีโมทเอาทุกคนเลิศปะนี่อันนี้จุดอันนี้ได้ด้วย เจ๋งปะ เจ๋งใครไม่ชมเราชมตัวเองเราภูมิใจในมุมนี้มากต่อไปเราจะไปที่ห้องครัวกันแต่สิ่งแรกจะรีวิวคือ นี่ค่ะนี่คือการรีวิวแผ่นฉี่หมานะคะทุกคนซึ่งถามว่าบ้านนี้มีหมาไหมไม่มีของหมาของแฟนน้องชายนะคะทุกคนชื่อวาเลนนะคะเป็นคอกี้น่ารักมากเอาจริงป้าที่บ้านเนี่ยเวลาเพื่อนๆมาทุกคนแบบชอบถามว่า you ทำตัวเหมือนมีหมาเลยเพราะว่ามีจานหมามีอาหารหมานี่เอาให้ดูนี่นี่ยังมีแบบขนมน้องหมาน้องแมวนะคะทุกคนเนี่ยดูดิ ดูดิ เนี่ยนี่คือขนมน้องหมาน้องแมวซึ่งคือเนียกับน้องชายเนี่ยไม่มีหมาไม่มีแมวแต่ว่าเรามีแบบของทุกอย่างให้พร้อมสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะไม่ใช่หรอกเพราะว่าแฟนของน้องอ่ะก็เลี้ยงหมาแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเลี้ยงหมาเยอะมากนี่ก็เลยมีทุกอย่างเต็มพร้อมสำหรับเพื่อนๆนะคะยอดปะเราไม่มีหมาเสียใจจริงๆแล้วเนี่ยอยากซื้อหมามากๆเลยแต่ว่ารอพร้อมก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเนี่ยแบบไม่ค่อยกล้าดูแลใครอ่ะทุกคน มาที่ห้องครัวจริงๆแล้วเนี่ยห้องครัวก็คือเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะเอาไว้ให้น้องชายใช้เหมือนเอาไว้แบบทำกับข้าวจริงจังนิดนึงแต่ว่าเนี่ยไม่ได้ใช้เลยส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบสั่ง Grab มากินเอาแบบไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะแต่ว่าน้องชายก็จะทำให้บ้างอะไรเงี้ยเพราะน้องชายชอบทำกับข้าวนี่เป็นตู้เย็นนะคะอ่ะอันนี้เป็นมุมซักผ้าซึ่งดูนี่ด้วยนี่ นี่คือ Downy Limited Edition รุ่น บี ที เอส อันนี้ขออวดหน่อยนี่ อันนี้เป็นห้องครัวของเราซึ่งถังขยะใหญ่มากนี่ เพราะว่าเป็นคนชอบทิ้งค่ะถามว่าชอบทิ้งขยะไหมไม่ค่ะชอบชอบทิ้งผู้ชายค่ะ พูดเล่น อันนี้ไม่จริง อันนี้ไม่จริง อันนี้เป็นมุมทำกับข้าวของเราที่ดูดอากาศ ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้เป็นซีเรียล เพราะว่าเนี่ยชอบกินซีเรียลมากทุกคน รีวิวซีเรียลเลยยี่ห้อนี้อร่อยมาก ซื้อที่ฟู้ดแลนด์เนี่ยชอบกินซีเรียลก็เลยแบบวางไว้ค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็จะประมาณนี้สำหรับห้องข้างล่างนะคะทุกคน เดี๋ยวตามขึ้นไปข้างบนกัน มาเดินตามไปเลย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องข้างบนนะว่าเป็นยังไง บ้านนี้ก็มีทั้งหมดสามชั้นนะคะทุกคนสี่ห้องนอนสามห้องน้ำขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้น่ารักนะ ภูมิใจ จัดเองทำเอง ซึ่งมันก็น่ารัก อันนี้เป็นห้องพี่ชายค่ะทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นปิดประตูนิดนึง อันนี้อันนี้เป็นห้องน้องชายนะคะ ห้องสองคนนี้ก็จะแนวแบบดำๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องชายกับพี่ชายชอบสีดำ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ก็ชั้นสามนะคะจะเป็นโซนของเนียแล้ว มาตามมาตามมาเนียอยู่ห้องใหญ่สุด เพราะว่าทุกคนคุยกันแล้วว่าเนียของเยอะสุดก็ต้องอยู่ห้องใหญ่สุด อันนี้เป็นห้องคุณแม่นะคะทุกคน ก็คุณแม่ก็จะมาบ้าง คุณแม่เนี่ยอยู่จังหวัดเชียงรายเนาะ แล้วก็คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย บางทีก็จะมาก็จะให้เขานอนห้องนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเข้าห้องเนียกัน มาดูห้องเนียกันค่ะทุกคนนี่ ฮารา นี่คือห้องของ Nuania เองค่ะทุกคนที่เราก็ใช้เวลาจัดนานอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะเสร็จสักทีนะคะ มุมนี้คือมุมที่เนียไว้นั่งเล่นโทรศัพท์กลับบ้านมาไม่มีอะไรทำก็นั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันก็ตรงนี้แต่ว่าชอบเล่นโทรศัพท์ตรงนี้ อันนี้เป็นเป็นแท่นเสื้อผ้าที่แบบ สมมติว่าเกิดพรุ่งนี้เราจะใส่ชุดนี้อ่ะนี่ก็จะแขวนไว้แขวนไว้ไว้ให้แบบใช้ในวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยมีแบบของวางจุกจิกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมวกแล้วก็มีกระเป๋าตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่แบบใช้กระเป๋าแบบทุกวันแบบเปลี่ยนบ่อยอะวันหนึ่งใช้อันนี้อันนี้ใช้อันนี้ก็จะแบบเอามาวางไว้รวมกันก่อนจะได้แบบสลับง่ายๆอะไรอย่างนี้ มาโซนเตียงดีกว่า อันนี้คือเตียงนอนของเองค่ะทุกคนเย้เห็นเลยว่านอนคนเดียวนะคะ เป็นเตียงคู่แต่นอนคนเดียวเพราะว่าเนี่ยเป็นคนชอบแบบนอนท่าที่แบบค่อนข้างจะใหญ่นะคะทุกคนเวลานอนจะนอนแบบกางแขน อันนี้เป็น เหมือนมุมทำงานของเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นคนแบบชอบทำงานบนเตียงเลยนะทุกคนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยคนแบบถ้าเกิดใครที่แบบดู story จริงเนี่ยอาจจะแบบเห็นว่าเนี่ยชอบทำงานตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยก็ทำงานบนเตียง ปกติจะไม่เรียบร้อยแบบนี้ทุกคนปกติห้องเนี่ยรกมากแต่ว่าวันนี้ทำ hometour ก็เลยแบบเออจัดห้องนิดนึงทุกคนจะได้แบบสบายตา มุมต่อมาก็จะเป็นอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของเนี่ยเองค่ะ แต่ว่าอย่าเปิดเลยเนาะข้างในมันรกตรงนี้เนี่ยก็จะเอาไว้แบบไดร์ผมอะแบบหนีบผมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องลอนผมเนี่ยเองอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเอาไว้แบบแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้วางกระเป๋าตังค์กับแว่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเครื่องประดับบางทีเนี่ยกลับบ้านมาแล้วแบบเนี่ยถอดถอดเนี่ยก็โยนไว้ตรงเนี้ยก็อันนี้เป็นลิ้นชักเสริมเป็นแบบเสื้อผ้าที่แบบมันล้นออกมาจากตู้เสื้อผ้าค่ะทุกคน ตู้เสื้อผ้านี้คือใส่ไม่พอเนี่ยเป็นคนเสื้อผ้าเยอะมาก ก็เลยมีตู้เสริมนะคะทุกคน อันนี้เป็นกล่อง accessory ซึ่งเยอะมากหมดเนี่ยคือเครื่องประดับหมดเลย เพราะเนี่ยเป็นคนชอบติดเครื่องประดับนะคะทุกคน อันนี้เป็นโต๊ะแต่งหน้าของเนียเองค่ะทุกคน เวลาแต่งหน้าก็จะมีแบบไฟกาแล็กซี่ มันเป็นแบบเป็นไฟกาแล็กซี่อะซึ่งน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะแต่งหน้าของเนียถ้าเปิดแล้วจะตกใจ รกมากให้เปิดสามวิหนึ่งสองสามปึ๊กปึ๊กเฮ้ยเสี้ยววิปึ๊กปึ๊ก <laughs> คือแบบเป็นคนแบบเวลาแต่งหน้าคือแบบกระจายของมากเลยทุกคนปกติ ตรงนี้ก็ไม่ได้เรียบร้อยว่าคันแบบนี้นะเวลาแต่งหน้าก็จะแบบกองเต็มโต๊ะอย่างเงี้ยแต่วันนี้ก็จัดนิดนึงนะคะ เพื่อคนดูประมาณนี้อันนี้คือมุมแต่งหน้าของเนี้ยแล้วก็อันนี้เป็นระเบียงจะบอกว่าเนี่ยจะให้ดูข้างนอก ตรงที่ว่างๆเนี่ยเนี่ยอยากปลูกต้นไม้มากเลยทุกคนเดี๋ยวจะมีแผนว่าจะปลูกต้นไม้ตรงนี้นะคะ เมื่อมีตังค์เพราะตอนนี้ไม่มีตังค์แล้ว
ไม่มีตังค่ะ
อยากแบบเปิดหน้าต่างออกมาเหมือนเจ้าหญิงแล้วก็แบบมีต้นไม้อะไรอย่างนี้ มุมสุดท้ายการเป็นมุมห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำของเนียนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนน้ำหอมที่เนียใช้ เนียก็เป็นคนชอบซื้อน้ำหอมเหมือนกันซื้อน้ำหอมบ่อยนะคะพวกแบบ Bath and Body เนี่ยเป็นแฟนคลับ Bath and Body นะคะซื้อเยอะมากดู อันนี้คือเหมือนซื้อไว้ตกแต่งห้องอะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้หรอกซื้อไว้วางซื้อวางไว้อะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นพวกแบบครีมต่างๆนานาของ Nuania นะคะทุกคน อันนี้ถามว่าครีมเยอะไหมคือไม่เยอะนะเพราะปกติอะเนี่ยแบบเยอะกว่านี้ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าตอนแรกอะเนี่ยไม่เคยแบบอินกับการแบบเอาต้นไม้มาใส่ในห้องน้ำนะรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อะมีต้นไม้ในห้องน้ำแล้วตอนนี้ต้นไม้ได้โผล่มาแล้วหนึ่งต้นแล้วมันน่ารักมากประมาณนี้เสร็จแล้วเฮ้ยให้ดูอันนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นมุมที่แบบเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นแบบมุมเด็กอะเพราะว่าปกติแล้วแบบเห็นแบบเด็กๆชอบติดกันเด็กมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็อยากเป็นเด็กบ้างก็เลยติดบ้างนะคะทุกคนก็ติดมุมนี้แล้วก็มุมนี้น่ารักเป็นแบบเค้กเพราะว่าเนี่ยชอบกินเค้กนี่ก็เลยติด ประมาณนี้นะทุกคนเสร็จแล้ว hometour จะประมาณนี้จริงๆถ้าเกิดอยากแบบเห็นอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เผื่อจะแบบถ่ายอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นการแบบ hometour ครั้งแรกที่กรุงเทพแล้วก็ hometour แบบบ้านที่เพิ่งอยู่ได้แค่แบบ สามสี่ เดือนก็เลยไม่รู้จะพูดอะไร ครั้งก่อนที่ได้ hometour ที่บ้านที่เชียงรายอะคือบ้านหลังนั้นนะเคยได้อยู่เป็น สิบ ปีแล้วเนี่ยก็เลยรู้ว่าต้องอธิบายบ้างแต่ว่าคือบ้านหลังนี้เพิ่งอยู่เลยทุกคนอยู่ได้แค่แบบ สามสี่ เดือนเองก็เลยอาจจะแบบอธิบายอะไรได้ไม่ค่อยละเอียดก็ประมาณนี้นะคะคือปกติอะบ้านเนี่ยรกมากคนเป็นคนที่แบบทำอะไรก็แบบโยนโยนโยนหมดเลย แต่ว่าวันนี้ก็มาเคลียร์ให้ก็เลยดูสะอาดขึ้นนิดนึงนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
강자에게 더 세게 I love gamble. 과감할수록.